สวัสดีครับวันนี้มีรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเข้าใหม่นะครับเป็น NISSAN MARCH นะครับ เป็นอีโคคาร์นะครับเครื่องยนต์ 1.2 เกียร์ออโต้นะครับ รถจดทะเบียนปี 2011 นะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยนะครับบอดี้บางเดิมไม่เคยชนนะครับสีตัวรถสีสวยทั้งคันนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับ และที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สนะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับลูกค้าท่านใด หารถใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่นะครับรถสวยๆเลยนะครับ รถมือเดียวเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพา มาชมภายในนะครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ ภายในสวยๆเลยนะ แอร์แบ็คคู่หน้านะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นแอร์ จอดิจิตอลนะครับ นี่นะครับเกียร์ออโต้คอนโซลหน้าสวยๆเลยนะครับเลขไมล์180,000นะครับไมล์แท้นะครับรถมือเดียว ฝ้าหลังคาสวยขาวสะอาดนะครับเจ้าของไม่เคยดูดบุหรี่ในรถนะครับภายในหอมๆเลยนะ นี่นะครับภายในสวยทุกจุดนะครับสภาพป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเครื่องดึงนิ่งดึงเรียบไม่สะดุดนะครับ นะครับห้องเครื่องแห้งๆเลยไม่หยดไม่เยิ้มไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับ แก้มเดิมเพจเดิมนะครับ นี่นะครับ เครื่องดีไม่มีไอนะครับน้ำมันเครื่องไม่กระเซ็นนะ ขับทางไกลสบายนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ช่วงล่างดีเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์นะครับไม่กระตุกนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนรถมือเดียวเลยนะครับ ภาษี69แล้วนะครับรับประกันการโอนทุกคันนะครับลูกค้าต่างจังหวัดท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับ สามารถวิดีโอคอลเปิดกล้องดูรถสดๆได้นะครับ มีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ